รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกับรายการเกษตรไทยไอดอลเกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้ครับ เริ่มต้นการเป็นเกษตรกรแบบเชิงเดี่ยว ปลูกมาแล้วทั้งอ้อย สับปะรด แต่ก็ประสบความล้มเหลวครับ จนเป็นหนี้ครัวเรือนกว่า 700,000 บาท แต่แทบไม่น่าเชื่อนะครับว่าเขาสามารถปลดหนี้ก้อนนั้นได้ ภายในเวลาเพียงแค่ 3 ปี จากแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงเกษตรทฤษฎีใหม่
ลุงสำรองแตงพลับทำการเกษตรบนพื้นที่ 30 ไร่ โดยยึดแนวทางการทำเกษตรแบบพึ่งพาตนเองครับ ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก ไม่ว่าจะเป็นไม้ผลหรือผักสวนครัว ลุงเขาก็มีหมดละครับ นอกจากนี้ลุงเขาก็เลี้ยงสัตว์ด้วย มีทั้งไก่ หมู แล้วก็วัว คุณลุงแอบกระซิบมานะครับว่าเคล็ดลับของเกษตรสำรองมันอยู่ที่การลดต้นทุนล่ะครับ อะไรทำเองได้ คุณลุงเขาก็ทำเองหมดครับ อย่างอาหารของเหล่าสมาชิกก็ไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหน หาได้จากในสวนนี่ล่ะครับ วันนี้มาถึงที่นี่แล้วผมก็ขอเป็นลูกมือช่วยหาอาหารให้เจ้าสัตว์เหล่านี้กันหน่อยละกัน อาหารที่ว่าไม่ใช่กล้วย ไม่ใช่หัวปลี แต่เป็น หยวกกล้วยนี่ล่ะครับ
โอ้ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาเลย
คุณป้าอุไรภรรยาแสนสวยจะมารับหน้าที่เป็นแม่ครัว ปรุงอาหารให้สัตว์ทุกตัวเลยล่ะครับ
เป็นอาหารสัตว์ที่หนักมาก บอกตรงๆ ป้าครับ
จ๋า
ผมเอาอาหารสัตว์มาให้ฮะ โอ้โห พ่อครับป้า
มันหนัก
เอามา ทำยังไงฮะ
หั่นแบบนี้แหละ
อันนี้ป้าหั่นเอาไปให้อะไรกินบ้างเนี่ยป้า
ไก่มั่งหมูมั่ง
ต้องใช้เยอะแค่ไหนครับหยวกกล้วยเนี่ย
อันนี้50 โล
ฮะ ป้าใช้หยวกกล้วย50 กิโล
จ้ะ
นี่ป้าหั่นทั้งวันเลยไหมครับเนี่ย
จ้ะ
หั่นหยวกกล้วยให้ได้ 50 กิโลกรัม
พอแล้ว
โอเค สวยงาม 50กากน้ำตาล
หมักด้วยกากน้ำตาล 3 กิโลกรัม เกลือครึ่งกิโลกรัม แล้วก็คลุกเคล้าให้ทั่ว
ถ้ามือเรามาทำงานเราก็ต้องเอามือทำ
โอ้โหป้าพูดอย่างนี้ไม่กล้าอยู่นิ่งเลยครับผม
ใส่ถังหมักทิ้งไว้7วันก็เป็นอันใช้ได้แล้วล่ะครับ
โอเคมาเลยครับ7 วันผ่านไปหลังจากที่หั่นหยวกกล้วยใส่น้ำหมักหน้าตาเป็นอย่างนี้เลย
ลองชิมที่
โอ้โหเฮ้ยลุง
หมูกินได้คนก็ต้องกินได้
ลุง
มันจะมีรสหวานรสเค็ม อร่อย
พูดจะกับหัวไชโป๊
ลองชิม นะ
เฮ้ยจริง งั้นไม่ต้องไปให้หมูละกินเลยไหม
ได้
ประมาณนี้ก่อนไหมฮะ ไปกันนะครับผมปิดก่อน ไปนะครับ เชิญนั่งเลย
ลุงรองให้หยวกกล้วยหมักเป็นอาหารหลักในตอนเช้าและเย็น นอกจากนี้ก็เสริมด้วยอาหารข้นเพื่อช่วยให้เจ้าหมูแข็งแรงขึ้นยังไงล่ะครับ
โอ้ขอจับหน่อยนะครับรู้สึกเนื้อมันแน่นมาก
เนื้อแน่นมากเลย หมูของลุงรองพิเศษตรงที่ทั้งเนื้อแน่นและไม่มีกลิ่น ลุงเขามีเคล็ดลับล่ะครับลุงรองบอกว่าเอาน้ำหมักผลไม้สุก4อย่างได้แก่กล้วยสุกมะละกอสุกสับปะรดสุกแล้วก็ฟักทองสุกชั่งรวมกันให้ได้30กิโลกรัมหมักกับกากน้ำตาล10กิโลกรัมน้ำ30ลิตรและสารเร่งพอด2 1ซองหมักไว้เป็นเวลา22วันก็เป็นอันใช้ได้แล้วล่ะครับ ลุงรองนำน้ำหมักผสมน้ำให้หมูกินเนื้อของหมูก็จะไม่มีกลิ่นครับ นอกจากกินแล้วก็นำมาราดพื้นเพื่อกันไม่ให้เล้าหมูส่งกลิ่นเหม็นด้วยล่ะครับ
โอ้ เยี่ยมเลยลุง
มูลหมูที่เห็นเหล่านี้มีค่านะครับลุงรองนำไปหมักทำแก๊สหุงต้มและไม่ใช่แค่มูลหมูอย่างเดียวมูลวัวก็ใช้ได้เช่นเดียวกันล่ะครับ
นี่มันอะไรอลังการขนาดนี้เนี่ย
เดี๋ยวเอากองเนี้ยใส่ถัง
สั่งทางนี้นะ
กองเนี้ยหยิบใส่ถังเลยลองหยิบที่เนี่ยหยิบแบบเนี้ย หยิบแล้วก็ใส่ถังไปหยิบก้อนนู้นมาด้วย
อุ้ยลุง
เป็นไงยังสด
ยังนิ่มอยู่เลยเดี๋ยวถามหน่อยไม่มีอุปกรณ์เหรอแบบว่าเครื่องไม้เครื่องมือมาตักอะไรเงี้ย
อันนี้มันจับง่ายยกมาได้เต็มกอง
โอ้โหเอาแล้ว
เต็มลองดูเอามาทางกองใหญ่เลย ใหญ่มากๆ
คิดว่าลุงจะให้ทำซะอย่างนั้น
ลุงเคยซื้อแก๊สไหม
ไม่ต้องซื้อเนี่ย10 กว่าปีแล้วไม่เคยใช้เนี่ยมันประหยัดได้เยอะเลย
เอาแล้วถ้ามันเต็มอ่ะมันเต็มแบบเต็มมากๆอ่ะ
ถ้ามันเต็มมากเนี่ยเราสังเกตว่ามันพองมาก เราก็มาระบายตรงนี้เราก็มาเปิดวาล์วพับ เราก็มืออังดูแก๊สมันจะออกมาร้อนมือเลย ร้อนมือ
เออจริง
กลิ่นมูลสัตว์มันจะออกมาให้เรารู้เลย
ขมคอเลยอ่ะ
นั่นแหละใช่ใช่ใช่
แล้วอย่างนี้ลุงเอาไปจุดแก๊สมันไม่แบบโอ้โห
ไม่มีกลิ่นเลยไม่ออกกลิ่น
ไปดูกัน
ไปดูกันไป
เอาลองเปิดดูเลยครับว่าแก๊สเป็นยังไง อุ้ย ไม่มีกลิ่นเลย
นิ่งมากเลยไม่มีกลิ่นเลย
แล้วอย่างนี้เราหลีไงครับเรา
เนี่ยถ้าเราใช้หม้อใหญ่ตั้งเราก็ปิดรอบในทิ้งนะ เราใช้หม้อเล็กๆตั้งเราก็ปิดรอบนอกทิ้งนะแล้วก็ลดไฟลงได้
นี่ก็คือบ่อที่บอกว่าล้นใช่ไหมครับลุง
เนี่ยอยู่มัน
ผลพลอยได้จากการหมักมูลสัตว์ไม่ใช่แค่แก๊สเท่านั้นนะครับแต่กากที่เหลือ
แก๊สมากมันจะ ออกมาเองนะเราไม่ได้ไปยุ่งมัน
อ๋อเหรอ
ยังใช้เป็นปุ๋ยชั้นดีอีกด้วย
ออกมาเรื่อย
ที่น่าประหลาดก็คือ
คือปกติเนี่ยคือถ้าเป็นปุ๋ยที่เขามีก๊าซ
ปุ๋ยมูลสัตว์เหล่านี้ลุงรองบอกว่าไม่มีกลิ่นเลยละครับ
ไปเนี่ย
ร้อน
แม
เป็นไฟเลยร้อนเลยร้อนเลยอันนี้
่ผมก็เชื่อคนยากซะด้วย อย่างนี้ต้องพิสูจน์
ไหนๆก็
เนี่ยเย็น
จับมาตั้งแต่ก้อนสดแล้วนะ อย่าได้กลัว
กลิ่นมันจะจางนิดเหลือนิดนิดหน่อยๆลองดมดู
กลิ่นเหมือนดิน
ไปเป็นแก๊สหมดแล้วเหลือตะกากอย่างเดียว เป็นผงแล้วเนี่ย
นี่ก็คือเป็นปุ๋ยละ มูลวัว
นำกากมูลสัตว์ไปกองตากเอาไว้จนแห้ง
ได้เกิดประโยชน์สูงสุดจริงๆ
อันนี้ทั้งวัวทั้งหมู
ก่อนนำมาใช้ก็บดให้ละเอียดก่อน และนำไปโรยโคนต้นไม้ล่ะครับ
มูลสัตว์อะที่เลี้ยง
ปุ๋ยดีต้นไม้งาม คราวนี้แมลงศัตรูพืชก็ถามหาล่ะครับ แต่ระดับลุงรองแล้วไม่ต้องกังวล ลุงเขามีน้ำส้มควันไม้เป็นตัวช่วยครับ ไม่ต้องหาซื้อที่ไหนไกล เพราะว่าลุงรองทำเองอีกแล้วล่ะครับ
ผมต้องเริ่มวางให้เต็มก่อน
โอเค
ครับ ต้องมีการจัดเรียงอะไรกันแบบว่า
จัดเรียงให้มันเรียบร้อย
ให้มันเรียบร้อยนะครับนี่
เริ่มด้วยการเรียงเศษไม้ใส่เตาซีเมนต์ให้เต็ม
นั่นแหละ
โอเค
นี่
ใช้ได้
ลองดูครับผม
เอาหนึ่งสองปึ๊ดโอก
แล้วก็ปิดปากบ่อ
เอาโอเคพอ
บอกเลยเหรอลุงดันไหม
นำดินปิดปากบ่อให้รอบ อุดรอยรั่วให้มิดชิด สุดท้ายก็จุดไฟครับ
โอ้ยลุงติดแล้ว
เอาเนี่ยเอานี่เบียร์เอาเนี่ย
โอ้โหไม่บอกตั้งแต่แรกแล้วครับ
เป่าเดี๋ยวก็หมดแรงตาย
อ๋อ
เผาทิ้งไว้สักพักควันก็จะลอยออกมาตามท่อที่มีผ้าพันเอาไว้ระบบน้ำหยดก็จะทำการปล่อยน้ำจากนั้นกระบวนการกลั่นก็จะทำให้เกิดน้ำส้มควันไม้นี่แหละครับเอาไว้ฉีดไล่แมลง ส่วนไม้ที่เผาก็ไม่ได้เปล่าประโยชน์นะครับเพราะว่ากลายมาเป็นถ่านไว้ใช้หรือขายได้อีกด้วย ปุ๋ยก็ดีไม่มีแมลงมารบกวนแถมยังมีน้ำหมักผลไม้สุกช่วยเร่งดอกเร่งผลอีกด้วยเท่านี้พืชผักและต้นไม้ก็ผลิดอกออกผลงดงามพร้อมเก็บไปบริโภคไปแจกไปขายเอาไปเป็นอาหารสัตว์หรือจะเอาไปทำน้ำหมักก็ได้นะครับแหม่ <laughs> ครบวงจรจริงๆ
มันพลิกชีวิตขึ้นมาให้เรา สัตว์แต่เราจะต้องเลี้ยงหลากหลาย
มาถึงตอนนี้เราไปคุยกับลุงรองกันหน่อยนะครับว่านอกจากการจัดการในสวนแล้ว
เลี้ยงวัวไก่ไก่เนื้อไก่พื้นเมือง มัน
การทำเกษตรวิถีของลุงรองมีเคล็ดลับอะไรอีกบ้าง
จะเป็นรายได้มากแล้วครับ
ลุงรองครับพูดถึงเกษตรแบบผสมผสานที่คุณลุงทำอยู่เนี่ยจริงๆมันคืออะไรฮะ
เราอยู่แบบพอเพียงได้
ครับ
นะ หลายหลายอย่างที่เราทำ ทุกอย่างเราทำเองหมด อันนี้มันจะครบวงจรเรา
มันก็คือการที่เราไม่ต้องจ่ายเงินออกจากบ้าน
แล้วก็จ่ายเป็นบางส่วนสมมติเราจะหมักอาหารให้สัตว์เนี่ยเราก็ต้องซื้อเกลือ
ใช่ไหม ครับ
นะซื้อกากน้ำตาล
อันนี้หน่อย
มันก็นิดหน่อยมันใช้ไม่มาก
โอเคเรารู้แล้วว่าลดรายจ่ายไม่ต้อง ควักเงินออกจากกระเป๋าอะรายได้ล่ะคุณลุงมันมาจากอะไรบ้าง
รายได้ก็ทั้งพืชทั้งสัตว์จะเป็นมะพร้าวเป็นกล้วยเป็นผักหลายหลายชนิด
เอาไปขายที่ไหนฮะ
ส่วนมากก็ไปส่งตลาดบางส่วนก็แม่ค้ามารับที่นี่ราคาตัวเดียวกันแต่ของเราปลอดสาร เราเน้นเพื่อให้คนกินเขากินได้ เราได้อยู่แล้วปุ๋ยยาเราทำเองหมด
คือสิ่งที่ทำให้คุณลุงเนี่ยเห็นรายรับรายจ่ายคือการที่เราต้องทำบันทึกใช่ไหม
ตัวนี้แหละมันทำให้เราอยู่แบบพอเพียงได้บัญชีเนี่ยมันจะเตือนเราอยู่ตลอดแบ่ง3เลยสมมุติว่าวันนี้ขายกล้วยได้มา 3,000 บาท
ครับ
ฝากแบงค์สัก 2,000 บาทเหลืออีก1,000แบ่งอีก2ส่วนส่วนที่1 500 บาทเอาไปใช้จ่ายในครัวเรือน
ครับ
อีก500 บาทเอาไปใช้จ่ายในด้านการเกษตร อันนี้เราจะอยู่แบบพอเพียงได้แล้วมีภูมิคุ้มกันที่เข้มแข็งที่สุดเลยคือเงินฝาก
ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก อะไรทำเองได้ก็ทำเอง ลดต้นทุนด้วยการใช้ของที่มีในสวน และหัวใจหลักสำคัญก็คือการทำบัญชีครัวเรือน ทั้งหมดนี้คือเคล็ดลับตามวิถีเกษตรสำรองยังไงล่ะครับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เต็มใจอย่างยิ่งที่จะบอกว่าลุงสำรองแตงพลับ คือเกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้ครับ